แนะนำวิธีการเล่น Brigitte หน่อยครับ เนื้อเรื่อง Overwatch มันยังไม่เดินเลยอ่ะดีว่ายังเก่งอยู่ไหมดีว่ายังเก่งอยู่นะยังเป็นตัวละครที่ถูกหยิบมาแข่งมาใช้แข่งใช้ลง rank อยู่ครับ แต่ว่าหลักๆแล้วดีว่าจะเป็นตัวละครที่เล่นเพื่อปกป้องเพื่อนกับดู damage ตัด damage ศัตรูมากกว่าไม่ใช่ตัวละครที่แบบบินไปยิงตึ้งตึ้งตั้งตั้งอะไรขนาดนั้น มันก็เลยแบบไม่ได้เป็นตัวแบกทีมขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเราเจอ ดี พี เอส ฝั่งตรงข้ามที่แบกทีมจัดๆเลยอ่ะที่แบบชอบเล่นเสี่ยงๆดีว่าจะเก่งมากเพราะว่าเอาไปดูด damage เขาจนเขาทำ damage ไม่ไหว เป็นเพราะอะไรที่ Valo กับ Overwatch ได้ดีพอสมควรแต่พอไปเล่น พับ จี กับ Apex เล่นไม่ได้เลยทั้งที่ชั่วโมงบินเยอะมาก เพราะวิธีการเดิน map ครับ Overwatch กับ Valo มีความคล้ายกันคือมันคือการเลื่อมบีบพื้นที่ แต่ Apex กับ พับ จี คือ อาร์ เอ็น จี เป็นเรื่องของวงเป็นเรื่องของการเดินพื้นที่ ที่มันมันมันไม่ได้เป็น pattern เดิมอะ Valo กับ Overwatch มี pattern ในการเดิน map อยู่นะว่าศัตรูอยู่ซ้ายเราต้องไปไปยึดขวาศัตรูอยู่ขวาเราต้องไปยึดซ้ายอะไรเงี้ยศัตรูทิ้งพื้นที่เราก็ต้องไปเก็บอะไรเงี้ย หน้าที่ของ Brigitte มีแค่นี้เลยครับอาลี เราโซนพื้นที่ให้ตัวละครล้วงเล่นไม่ได้ อย่างตานี้ฝั่งตรงข้ามมีเทเซอร์กับวินซันใช่ไหมครับ
브리필 브리필.
เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเงี้ย
필 확인 컷.
เราเราแค่
아나까지 볼게.
ปกป้องเพื่อนจากวินซันแล้วก็เทเซอร์ หน้าที่มีแค่นี้ Brigitte ไม่ใช่ตัวละครที่เดินไปหวดครับเราไม่จำเป็นต้องฮิวให้เยอะที่สุดเราไม่จำเป็นต้อง อ่าทำ damage ให้เยอะที่สุดหน้าที่ของ Brigitte คืออ่ะอย่างตานี้ผลักวินซันให้โดดหาเพื่อนไม่ได้ฮิวเพื่อนที่โดนเทเซอร์กับวินซันกดกดดัน เอาตัวรอดจากการโดนวินซันเทเซอร์โฟกัส ถึงแม้ว่าเราจะปกป้องเพื่อนได้แต่เราไม่ใช่ตัวละครที่ปกป้องตัวเองได้ แล้วก็ Brigitte ไม่ใช่ตัวละครที่
저 때려 보실?
heal tank ครับ Brigitte เป็นตัวละครที่โยน heal ใส่พวกตัวละครเลือดสองร้อย
인스 개 피.
트레 역행 빠짐.
จริงๆเมื่อกี้ต้องเก็บ skill shift ไว้ไว้ผลักวินซันนะ
트레필 트 레필.
ผมพลาด อย่างเนี่ยอย่างตอนวินซันโดดโดดสูงอ่ะ
아,나 잔다. 미안 하다.
ให้เราใช้ skill shift อ่ะ กดใส่เขาแล้วก็ heal พวก ดี พี เอส เป็นหลัก Brigitte จะ heal ดี พี เอส เป็นหลักเพราะอะไรเพราะว่า
브리벤 넣어줄게.
ลูกไอ้ลูกลูกอมที่ใช้ heal ของ Brigitte เนี่ยมัน heal ดี พี เอส ได้โดยไม่ต้อง aim เลยมันส่งผลทำให้มันเป็นอุปกรณ์ heal ที่ heal ดี พี เอส ได้ดีที่สุดณตอนนี้นะครับพี่เคยนอกใจ Overwatch ไหมเคยครับไปเล่น Path of Exile เดือนหนึ่งไปเล่น Black Desert เดือนหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่น Overwatch เหมือนเดิม แต่ทุกวันนี้ก็ได้ได้ได้โอไอได้ Black Desert กลับมาด้วย
뺄 수 있나?
ก็คือเล่นสองเกมนั่นเองเนี่ยเดี๋ยววินซันโดดแล้วเราก็ผลัก ผลักไม่โดนก็ถอยเพราะว่าเขาเปิดนาโนเราต้องห้ามโดนช็อตพร้อมเพื่อน
오, 좀 빼면서 하죠, 저희? 좀.
อ่ะ
트레 재워놈, 트레 재워놈.
Three two one.
하나, 둘, 원. 짤짤짤.
왼쪽에 불이 완피.
Ana right side, Ana right side.
짤 수 있나?
Or orange orange Ana orange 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 behind you Vincent.
오케이, 오케이.
하하.
อ่าพอเข้าใจคอนเซปต์ในการเล่นอนาไหมเอ่ย
안 와,안 와, 안 와. 컷.
แค่นี้แหละ เขาใช้นาโนแล้ว fight หน้าเขามีวินสันมีแรลลี่ fight หน้าเขามี ulti วินสันถูกไหมครับ แล้วก็มี ulti
한 쪽 반피.
เทเซอร์ เราเราเราที่เล่น Brigitte ต้องระวัง ulti เทเซอร์ เพราะ ulti เทเซอร์เป็น ulti ที่อ่าเคาน์เตอร์อ่า Brigitte ได้ดีที่สุดในเกม
얘네 뭐 엉키고 안 빠진 것 같은데.
แต่เราเก็บ ulti ไว้เคาน์เตอร์ ulti วินสันนะ
힐 밴 넣어놓음.
เนี่ย
저희 갈려서 못 나가요.
ยังไม่เปิดนะ ยังไม่รีบเปิด
기다 기다.
จริงๆเมื่อกี้ไม่ควรเดินไปหวดวินสันแบบเมื่อกี้นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้า
어, 어, 뭐야.
한조원, 한조원. 아나, 아나? 아웃.
นี่ฮิวให้อนาเม็ดหนึ่ง
잠깐만, 잠깐만.
ฮิว
리, 리센이 나올 수 있나?
ไม่ตายอย่าอย่าตายก็พอ
어,궁 아꼈어, 궁 아 꼈어.
เนี่ยช่วยอานาให้เล่นง่าย เพราะว่าถ้าอานาเล่นง่ายไอ้นี่ก็
지금 쓸게.
ผลักออก
뻥.
เทเซอร์เทเซอร์กับวินสันเขาถอยแล้ว
아나 반 피.
แสดงว่าเนี่ยตอนเนี้ย
뺄 수 있 나?
อานาเราเล่นเราเล่นสบายแล้ว อุ้ยแต่
아, 이게 터지네. 미안하다. 뽕트레 해가지고 버텨도 돼. 뽕뿌리 했고요. 나이스.
브리 재워놈, 브리 재워놈.
나이스.
브리 천천히 이거 빼봐, 이거. 트래필이야, 트래필이야.
Thank you. เทเวนจก
트랩 못 오게만 해봐, 이거.
เทเซอร์วัน
프리 원, 프리 원, 프리 원.
อานะไอฮันโซฮันโซฮันโซเพฮันโซเพฮันโซเพ
한조 필, 한조 필, 한조 필, 한조 필,한조 필, 한조 필, 한조.
เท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 วินเซนวินเซนโอ้ฮิวเบนฮิวเบนฮิวเบนยาฮิวเบนยาอ่านี่แหละ
나이스.
Brigitte มีแค่นี้เลย ตัวนี้ตีไปฮิวไปล่ะครับ เมื่อทำ damage โดนศัตรูจะอ่าอธิบายแบบนี้ก่อน passive
오 퓨 터.
passive ของ Brigitte จะทำงานก็ต่อเมื่อทำ damage โดนศัตรู
오퓨 터.
เมื่อทำ damage โดนศัตรูปุ๊บ
대답.
เพื่อนที่อยู่รอบๆจะได้รับฮิวครับ
oPuTo.
Hello hello What
You are not pro?
Not pro no
You're now.
I'm streamer
Oh, why? Why? A streamer?
Yeah streamer
Oh, okay.
Okay but I pay for work ครับ <laughs>
<laughs>
Nano Brigitte ถือว่าดีไหมดีครับ Nano Brigitte เหตุผลที่เราจะใช้ Nano Brigitte ไม่ใช่เพราะว่าใช้เพื่อให้ Brigitte เดินไปหวด
푸토도 근본 외- 근본 프로 어, 일 세대 리거였는데.
แต่เราใช้ Nano Brigitte เพราะว่าเอ่อ Nano Brigitte ทำให้ Brigitte ไม่ตายจากการโดน
Your 디피에스 is best.
ล้วง thank you
<laughs>
Keep in sight. I'll have us in and out in no time.
คือ Brigitte มันเป็นตัวละครที่แบบถ้าโดนโฟกัสจริงๆมันตายง่ายนะ เพราะนั้น Nano Brigitte เนี่ยเป็นเป็นเป็น combo ที่ใช้เพื่อปกป้องไม่ให้ Brigitte ตายแล้วสวนกลับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ Nano Brigitte ก็ต่อเมื่อเราเราคิดว่า Brigitte ทีมเราจะตายหรือแบบ Brigitte ทีมเราจะโดนโดนโดนโฟกัสอะง่ายๆ
오, 갈렸다.
อย่างตอนนี้เราเล่นฝั่งบุกใช่ไหมครับ
Regroup, regroup.
เรา เราเล่นเพื่อเรามีหน้าที่ในการ heal Echo กับฮันโซให้เล่นง่าย
Regroup, regroup. 못됐 다.
แล้วก็ขัดขวางวินซันกับ Tracer เขา
아, 진 짜 이거 진짜
오 졌 냐?
แล้วในกรณีไหนบ้างที่ควรหยิบ Brigitte ครับเมื่อศัตรูเล่นตัวล้วงครับ
아, 까 비.
และเราต้องปกป้องเพื่อน พูดง่ายๆก็คือ
어 어.
เมื่อเราต้องปกป้องเพื่อนเราถึงจะเล่น
나 무 파 밍만 하다.
Brigitte ครับ ถ้าทีมเราไม่มีใครโดนล้วงเลยแล้วเราไม่ต้องปกป้องเลย
그래. 맞아, 맞아줄게.
เล่นตัวอื่นดีกว่า อ่ะอย่างเราเห็นว่าศัตรูเล่นเกนจิ Tracer อะไรเงี้ยซอมบ้าอะไรเงี้ยที่แบบชอบมาป่วนๆหลังเราอะเล่น Brigitte เลยครับ ดีสุด แต่ว่าเพื่อนเราต้องมี heal นะ เพราะว่า Brigitte ไม่ได้ทำหน้าที่ heal อ่าเพื่อนเราต้องเป็นตัวที่ heal แรง heal tank อะไรเงี้ย อย่างสมมุติเราไปเล่นแบบเมอร์ซี่กับ Brigitte อย่างเงี้ยก็บอกทำใจเลยแท้งเล่นไม่ไหว ไม่มี heal อ่า Brigitte บอกไอ้ Brigitte Lifeweaver อย่างเงี้ยไม่ไหวอ่า power bomb ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมผมผลักไม่ให้ Tracer เขาปา power bomb โดน
펄스 뺐음. 기다 기다.
나눔에, 나눔 에, 나 눔 에.
아, 저 나 오는 데?
ผลักวินซันออกอ่าแล้วก็ heal อานาเห็นไหมเนี่ยคือวิธีการเล่นเล่น Brigitte Brigitte มันมีหน้าที่แค่นี้
우 리는 버 텨.
ถ้าเขาโดดอีกทีนึงเราก็ผลักเขาออก
컷.
อ่า
원, 원숭이 필? 원숭이?
เห็นไหมเราเราผลักให้วินซันโดดทับเพื่อนเราไม่ได้ damage เขาก็ไม่มี
이지.
유지.
ระเบิด Tracer ตอนติด Brigitte ตอนเปิด ulti Brigitte ตายไหมเลือดจะเหลือประมาณน่าจะห้าหน่วยไม่ก็สิบหน่วยนะ แต่ว่าถ้าโดนต่อยทีเดียวก็ตายแล้วอยากกลับมาเล่นครับเล่นเซิร์ฟ เอ็น เอ ดีไหมเซิร์ฟ เอ็น เอ สนุกเหรอ ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยชอบเซิร์ฟ เอ็น เอ เท่าไหร่ <laughs> แบบนี้ลง YouTube เลยทำไมอ่ะชอบเหรอ อธิบายอธิบายได้ชิวๆดี แต่เปิดเพลงทั้งแมตช์เลย น่าจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs>